วันนี้นะคะ หลังจากที่แผ่นดินไหว ผ่านมาวันที่2นะคะ วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เมื่อคืนมี aftershock นิดหน่อย แต่วันนี้ก็ ทั้งฝนทั้งหิมะนะคะ บ้านก็รกหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าแผ่นดินไหวแล้วก็ บ้านก็จะมีแบบว่าเสียหายนิดหน่อยนะคะ ส่วน Miyu นะคะ ก็อาการดีขึ้นวันนี้กินได้นะคะ วันที่4เนาะก็คือวันนี้กินได้นิดหน่อย ชอบไปอยู่ใต้โต๊ะนะคะ อันนั้นเป็นกล่องของเล่นแล้วก็ถังขยะนี่ต้องไว้ใกล้ๆเพราะว่านางอาจจะอาเจียนอะไรอย่างนี้นะคะ จักรยานไม่ตกค่ะ แต่อันเนี้ยล้มเฉยๆ ส่วนอันนี้ตรงที่มันไม่ใช่ว่าแบบว่า มันเป็นแค่ยึดไว้อะค่ะ มันไม่ได้แบบว่าติดเลยนะคะ ถ้าเราจะเอาออกก็ได้เงี้ย มันอาจมันเบี้ยวนิดนึงนะคะ ที่เปิดคอมมาตั้งแต่แผ่นดินไหวเนาะ ไม่ได้เปิดเลยนะคะ วันนี้ก็จะเริ่ม <laughs> เปิดเพราะว่า น่าอาจจะไม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีถ้าเราแบบว่าเปิดคอมเล่นกับเพื่อนใน YouTube นั่งใกล้ๆมันมีจักรยานเนาะตกใส่หัวอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ ปิดเทอมเราก็จะแบบว่าใช้เวลานะคะ การต่อเลโก้เล่นเลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าจะทำแบบว่า เป็นคัพเค้กใช้แป้งแพนเค้กนะคะ จะทำให้ลูกสาว ก็น่าจะต้องใส่ไข่ใส่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่แล้วก็พี่ค่ะ วันนี้ใช่ไหม เมื่อวานแล้วก็วันนี้ เป็นยังไง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ป้าน้าอานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ
ขอบ คุณทุกคนนะคะเป็นห่วง
ค่ะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
อาการเป็นยังไง
ตอนนี้ใช่ไหมสดชื่น
มึนๆงงๆนะ
สดชื่นอยู่
อ่ะละวันนี้ทำอะไรคะ
ทำคัพเค้กค่ะ
คัพเค้กนะคะ อ่ะลองคนไข่ค่ะ จับมืออีกข้างนึงจับถ้วย คน วันนี้เราใช้อันนี้นะ น่าจะ2อัน
เสร็จแล้ว มาม่าเสร็จแล้ว
ทีนี้เอานม ใส่นมก่อนค่ะ นม มืออีกข้างนึงจับ อันนี้เราง่ายๆนะเราใช้แป้งอันนี้นะคะคัพเค้กนะเราไม่ต้องใส่อะไรเลย
มาม่าสีไม่แกไม่
ไม่เหมือนใช่ไหม
เหมือนเหรอ
โอเคเดี๋ยวคุณแม่เทแป้งให้นะคะ โอ้ยหก คนไปเรื่อยๆ อ๋อไหนดูซิเหนียวเหนียวประมาณไหนไหนดูซิ
แข็ง
ประมาณนี้แหละ เปี้ยงประมาณเนี้ยเค้กเราก็จะนึ่งเอานะคะเหมือนขนมถ้วยฟูค่ะเนาะ เดี๋ยวเราน้ำเดือดนะคะนี้ใช้เป็นแป้งแพนเค้ก อย่างเงี้ยลูก อ่ะ เอาตัดแล้วตัด ใช่ค่ะ ゆっくりゆっくりし優しいทำค่อยๆทำทีนี้เอาคุกกี้มาใส่
เมื่อไหนこうやって。ビ
เนี่ยกดลงไป วางลงไป น้ำ น่าจะไม่ถึง ใส่เสร็จแล้วเราก็จะ ปิดฝา12 นาทีค่ะ นี่คัพเค้กของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาออกมา ฟึบร้อนไหมเนี่ยร้อนเนาะ ต้องหาที่หนีบ จะหนีบขึ้นได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะ ได้ มิวมาดูคัพเค้กแล้วลูกเสร็จแล้วมากินดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า โอ้ ร้อนๆเลยนี่นะคะตอนเที่ยงเราก็จะมีคัพเค้ก นักเก็ตนะคะใส่น้ำมันน้อยๆเพราะว่าเขาไม่สบายเนาะ ตอนเย็นจะมีผัดกะหล่ำนะคะ ตอนเที่ยงเราก็จะมีโซเมงกับอุด้งนะคะกินกับลูกสาวเค้กของเราหน้าตาน่าทานมากขนมถ้วยฟูใช้ แป้งแพนเค้กนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะมันนิ่ม มันโอเคมากๆนะคะเข้าบ้านเอาขนมไปให้คุณย่านะคะที่ทำเมื่อกี้ ฝนตก เข้าตรงนี้ลูก ชมคะ เย้ ฟันออกแล้ววันนี้ หายป่วยฟันก็หลอเลย มีอีก2ซี่ข้างล่างนะ อีก2วันนะ ถ้าเอาหมดเลยเจ็บใช่ไหม ก็เย็นแล้วนะคะ 6:30แล้ว วาดอะไรคะ
ว่า
โอ้เก่งนะเนี่ย น่ารักอาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็จะมีสลัดนะคะมะเขือเทศ กินกับคั่วกลิ้งไก่ ผัดไก่ของลูกสาว ผัดกิมจิค่ะ ผัดกะหล่ำปลีใส่แค่เกลือพริกไทยนะคะ นี่ก็คืออาหารเย็นของเราวันนี้